อุ้ยโอ้โหหมาตายเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย
สมน้ำหน้า
โอ้เลยหลังว่ะ
เนี่ยไม่พูดเยอะ
โอ้ย
เจ็บคอ
หลอยหลอยหลอยหลังหลอยหลัง โอ้ย
อืม
ไอ้กากอ่อนเกิน
<laughs>
มา1,000นะ1,000 นะ
เออ
อุ้ยกาก
เข้าเกมมาเด้อไปเด้อที่รักบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อะไรอ่ะ
Legends never die. Legends never die. โย่สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาแกล้งนะครับพี่กวางนะครับพี่จะมาแกล้งแฟนของพี่เองนะครับจะยิงแฟนพี่นะครับในโหมดฟรีสไตล์นะครับเราจะแบบคือพี่พยายามจะตัดช็อตที่ยิงแต่แฟนพี่นะครับพยายามจะตัดช็อตนั้นมานะครับดูดิว่ามันจะหัวร้อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลาพี่เล่นกับมันเนี่ยฟรีสไตล์นะครับเวลาพี่ฆ่ามันได้นะเว้ยแม่งชอบมาหยิกพี่ชอบมา ทำร้ายร่างกายพี่อะครับคนชอบมาตบชอบมาหยิกชอบมาต่อยนะครับแบบ อยากรู้นะครับว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าเรายิงแฟนในฟรีสไตล์ตอนนี้นะครับ พี่อยากจะรู้ว่ามันจะด่าพี่หรือเปล่านะครับมันจะทำอะไรพี่ไหมนะครับหรือว่าถึงกับแบบขั้นบอกเลิกนะครับแล้วก็โมโหใส่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเชิญพี่กวางก่อนแล้วกันนะครับ ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
เล่นฟรีสไตล์กันเปล่า
แล้วแต่
ขอเต้นเต้นโชว์เด็กหน่อยดิ
เอาท่าไหน
ท่านี้เลยที่รัก
<laughs>
<laughs> โอ้โหโคตร ดูท่ามันโคตรกวนตีนอ่ะ ไปไปเล่นฟรีสไตล์ดีกว่าไป นี่ให้ดอกไม้เหรอ ไปแล้วนะกดแล้วนะ
อุ้ยโอ้โหหมาตายเลยอ่ะอะไรวะ
อย่างลาบอะครับน้องๆ
ไอ้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจ
อุ้ยทำไมคนอื่นเขางัดหัวเป็นกวางงัดไม่เป็นนะ
ก็เองอ่อนนะครับที่รักได้ดี ที่รัก
จ๋า
อยู่ไหนอะ อยู่บ้านมาตอนเนี้ย
อยู่บ้าน
อยู่กับใครครับ
อยู่กับพ่อกับแม่เลย
อยู่ไหนวะอยากฆ่าครับ
ได้อยู่กับใคร อยู่กับ แฟนน้อยอุ้ยอุ้ย
สมน้ำหน้า
ได้เลยได้เลย
หิวลาบเลยครับหิวลาบเลยหิวลาบเลยอย่างนี้หิวลาบ
ได้เลยจ้าเอาข้าวเหนียวไหม
ก็มาดิ ก็มาดิ
เอาข้าวเหนียวป่ะ
ก็มาดิ
เอ้ย ปากแซ่บจังเลยเราอะอยู่ไหนเนี่ย
อ่า ได้ดีครับ ขอมาไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
ไม่ต้อง โคตรโง่อะ ทำไมโง่อย่างนี้เนี่ย
ขอมาไม่เคยขัดจัดให้ตลอดที่รัก
สวัสดีครับ
อยู่ไหนล่ะออกมาสิครับ
<laughs> <laughs> เดินไล่ฟันหัวก่อน อ่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะยิงยิงเลยยิงเลยเอ้ยยิงเลย
กระจอกว่ะ
เฮ้ยให้ยิงให้ยิงให้ยิง แล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรมันมาย่อ
อ้าว
โอ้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 ดินดิน
อ้าว สรุปเรามาทำคลิป แกล้งยิงแฟนหรือแฟนยิงเราครับน้องๆ <laughs> เราทำคลิปแกล้งยิงแฟนหรือแฟนยิงเราครับไปดูกันต่อแล้วกันเนาะ
ใครยิงเนี่ย
โอ้ยนี่เกินบอกเลย
โง่เองเปล่า
เนี่ยไม่พูดเยอะเจ็บคอ
โอ้ย หลอยหลอยหลอยหลังหลอยหลัง โอ้หลอยหลังว่ะ
อ่อนวะที่รักทำไมโดนเขาค่ายกันวะ มีปัญญาเล่นได้แค่นี้อะครับ ไม่เห็นมันในคลิปเลย เองอยู่ไหน
เนี่ยมันมีคน <laughs>
เอ้า
อุ้ย เอ็ง เอ็งยิงเขาทำไม
กวนตีนกู
<laughs> เจทำได้เลยเขาก็ทำได้เลยเนี่ย
เนี่
ยิง
ย โอ้
เอ็ง
สมน้ำหน้า
มึง โอ้ยอย่ายิงสิ เวลาเขาใช้คาตานะเองก็ต้องใช้คาตานะเหมือนเขา
อย่าอ้างสิโอ้โหคนมันจะกากเล่นอะไรก็กากครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire สุ่มบัตรทรูมาแนะนำนะครับชื่อเว็บว่าเว็บ888โซนครับของแท้ต้องเป็น 888-zone.com นะครับมีเกมให้เราเล่นมากมายนะครับผมมีพวกสุ่มกล่องนะครับแล้วก็พวก spin นะครับบัตรทรูมันนี่นะครับแล้วก็เพชร Free Fire นะครับพวกแนวนี้นะครับผม โอ้โหดวงไม่ดีนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากลองเล่นนะครับผมมีเกมพวกสล็อตให้เล่นมากมายนะครับลองเข้ามาเล่นดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมมีเกมเป่ายิงฉุบมีเกมหัวก้อยนะครับมีเกม ทุกอย่างนะครับวิธีการเติมเงินนะครับผมเข้ามาที่เติมเงินนะครับสามารถโอนเงินไปที่นะครับเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็นะครับใส่นะครับชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับผมนะครับใส่อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมถ้าเกิดสมมติพี่มีเงินอยู่ 15,000 นะครับใครจะแลกบิตมากกว่านะครับใครที่เติมเงินเข้ามาแล้วครับจะมีเงินคงเหลือขึ้นตรงนี้นะครับทุกคนมีเงินคงเหลือขึ้นตรงนี้นะครับเข้ามาที่ถอนเงินนะครับแล้วก็แลกเป็นบิตนะครับสมมติพี่แลก 1,000 นะครับก็แลก 1,000 ไปนะครับกดยืนยันนะครับแลกบิตสำเร็จบิตก็จะเข้าไปนะครับส่วนวิธีการถอนเงินนะครับสมมติเรามีเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับเราก็ใส่ไปตรงนี้ สมมติพี่ถอน 1,000 นะครับใส่เบอร์ wallet ไปได้เลยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราตรงนี้ไปนะครับส่วนบัตร Garena นะครับบัตร Garena ก็นี่ครับใส่จำนวนเงินแล้วครับแล้วก็ใส่สามารถใส่บัตรไปตรงนี้ได้นะครับผมก็นะครับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลองมาเล่นกันเยอะๆดูนะครับเว็บ888โซนนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับทุกคนตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมเติมเงิน100 บาทรับไปเลย200 บิตจากปกติ100 บาทได้100 บิตนะครับหมดเขตวันที่10 กรกฎาคมนะครับลองเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ใครฆ่ากูวะ ได้ดีครับ ปลุกความหัวร้อนในตัวคุณ ออกมาดิอย่ามุด
โอ๊ย
สมสม
หัวลั่นเลย
สม
โอ้ยโอ้ย
ไอสัตว์ไอสัตว์
เอ็ง
ฮะ
ไปฆ่าทำไมอ่ะ สอบแล้วนะโดนฆ่าเลย โอ้ย อีกาก อ้าย
มาดิครับมาดิครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยกากกอดอ่ะ เออโอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมาโดนคาตานะหนึ่งหนึ่งมาออกมา
อ่า
มาคาตานะหนึ่งหนึ่งมาสู้ไม่ได้หรอกกักอ่อนเกิน
มา
มาดิมา มาที่เดิมมาคาตานะมา โอ้ย
อืม
ไอ้กักอ่อนเกินบอกคาตานะคาตานะโอ้กระจอกเกิน
<laughs> มาดิมาดิพัฒนาก็ได้มา
มาดิมาเลยอยา
ยังไงอยู่ไหน
สาม อยู่ที่เดิมโอ้ยใครยิงเนี่ย โอ้ย อะไรอ่ะ
<laughs> มาดิมาดิ อ่า
อวนเอาปืนยิงก่อนนะ
เกรียนเหรอ
<laughs>
ได้ดิครับ
ไม่เองถือปืนไงใครๆก็กลัว
อยากเปิดศึกใช่ไหม มาย่อทำไมแถวนี้ ได้ดิถ้ายังไม่เลิกนะกลัวปืนไล่ยิงแน่
<laughs> อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวมึงหัวร้อนหรอกไอ้สัส
อ่าอ่าเลย
<laughs> อืม
โอ้ยเนี่ยเกียร์น่ะที่ตัวเองเกียร์ล่ะ
มาตอนนี้เลิกแล้วมาเอามีดมาเจอดีกว่า
ทิ้งปืนก็ได้อะทิ้งปืนแล้วน่ะ
ไม่ต้องทิ้งเผื่อไปยิงคนอื่น
มาดิมาดิ ทิ้งแล้วไม่ทิ้งแล้ว
ได้เขาก็ทิ้งละ
ยิงก็เกิดใหม่ไง
มาที่เดิมเลยดีกว่ามานัดกันที่เดิมดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยมีคน
เขาจะยิงคน
ยิง
เดี๋ยวเขาจะยิงไอ้นี่กัน มา
เดี๋ยว โอ้ จอก จอกเกินจอกเกิน
<laughs>
ได้
อุ้ย มา เฮ้ย ยังไม่พร้อมเลย
<laughs> อย่าอย่าอย่าเธอบอกมาเนี่ยมีผู้ชายตามมาเนี่ย อุ้ย
ซ้ำศพด้วย
<laughs> เฮ้ยเป็นไงเป็นไงแซ่บจริงอ่ะ
หยามกู มา โอ้ย
<laughs>
ตลกเลยวะ
ตายไปสิ
อยู่ไหนอยู่ไหนมาดิ
ที่เดิมที่เดิม
ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังไป ได้ดี
อย่าร้องดิค่ะ
มา
มา1,000นะ1,000 นะ
เออ
อุ้ยกาก
เข้าเกมมาเด้อไปเด้อที่รักบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่เอาเล่นอย่างเงี้ย
ออกเกมแล้วนะบ๊ายบาย
ไม่เอา
หัวร้อนเหรอ
โอ้เนี่ยผู้ชายตามเขามาเนี่ย
<laughs> เออเข้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เนี่ยเธอผู้ชายตามเขามาสองคนเนี่ย
เออช่างมัน